สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็น New Love สำหรับราศีกุมภ์ ประจำเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารักครั้งใหม่ ใครกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ใครที่เป็น New Love ของคุณ หัวข้อนี้สำหรับคนโสดเท่านั้นย้ำอีกครั้ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง วันที่ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไปให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า Energy ของเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ราศีกุมภ์รักครั้งใหม่ของคุณ เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นอย่างไร สามารถรับชมควบคู่ได้ทั้งแบบไทยและตะวันตกนะ แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักค่ะ ขอทราบ Energy เขาหรือเธอคนนั้นของราศีกุมหน่อยค่ะ ขอทราบ New Love ราศีกุมค่ะ The Balance The Tower Financial Peace Harmony คุณอาจจะได้พบเจอคนคนนี้นะคะ จากการทำงานหรือเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นคนใกล้ตัวนะ คนที่คุณ เคยเจอมาก่อน หรือว่าเขาหรือเธอคนนี้นะคะ เคยพบคุณ รู้สึกดีกับคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องงานนะคะ เหตุการณ์ใดบางอย่างที่ทำให้เขาได้มีโอกาสใกล้ชิดคุณ แล้วก็ได้เปิดเผยความรู้สึกนะ ได้เข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณด้วยก็เป็นไปได้นะ Energy เหมือนคนเคยเจอค่ะ แล้วกลับมาเจอกันคราวนี้เหมือนรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะ Energy ออกมาบอกว่าคุณอาจจะได้พบเจอจากการทำงานใช่นะ ได้พบเจอจากการเปลี่ยนสถานที่ย้ายที่ทำงาน ย้ายถิ่นฐาน แล้วก็มีเกณฑ์ได้พบเจอ ย้ายที่เรียน ย้ายมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้พบเจอคนคนนี้ คนคนนี้ Energy มีความสงบอบอุ่น แล้วก็ให้เกียรติค่ะ เป็นคนที่ให้เกียรติผู้คนมากๆ สุภาพนะคะ อ่อนน้อม อาจจะทำงานในในเดี๋ยวที่มันอิงเกี่ยวกับธรรมชาตินะ อาจจะเป็นคนที่รักธรรมชาติ แล้วก็ชอบการท่องเที่ยว รักสงบอะไรประมาณนี้นะ Energy เป็นประมาณนี้ Energy ออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขาได้เจอกันเองด้วยนะ ด้วยโชคชะตา การเดินทาง การย้ายถิ่นฐาน March บางท่านอาจจะได้เจอแล้ว หรือบางท่านอาจจะได้พบเจอคนราศีมีนนะคะคนคนนี้ Energy เป็น Soulmate เหมือนกันนะ Love ขึ้นก็คือ The Lover รักครั้งใหม่จริงๆ แต่ว่าจะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อน ราศีมีน หรืออาจจะได้พบเจอมาก่อนหน้านี้ หรืออาจจะนับจากนี้ไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้า คุณทั้งคู่ได้เจอกันได้พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ได้กลายเป็นคู่รักกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวมกันหน่อยนะ ดูรายละเอียดดีเทลกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอทราบ New Love รักครั้งใหม่ สำหรับราศีกุมเห็นไหมคะ ไม่ทันขาดคำดีดขึ้นมาทีเดียวนะ Message from your soulmates ค่ะ Two of Cups Two of Mirror ขึ้นพร้อม The Lover เลยนะ Energy Soulmate อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะ ขอทราบรักครั้งใหม่ The Magician เป็นคนที่คุณ Benefit คุณอธิษฐานอยากเจอคนคนนี้ The Sun มีใครแอบอยากได้สายฝอหรือเปล่า นะ เพราะ Energy เป็นชาวต่างชาติ ย้ายถิ่นฐานการเรียนย้ายที่ทาง มีเกณฑ์ได้พบเจอกัน หรือคุณได้พบเจอแล้ว บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่าได้พูดคุยกันเรื่องย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่ไปอยู่ด้วยกันต่างถิ่นต่างแดนอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ด้วยก็เป็นไปได้แล้วเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนคนนี้เป็นรักครั้งใหม่แต่คุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับเขามากๆ ทุกสถานที่ที่ไปคุณทั้งคู่ก็จะรู้สึกเดจาวู เป็นรักที่ลงตัวแบบชนิดที่เรียกว่ารักที่เข้าอกเข้าใจกันและกันรักที่เท่าเทียมนะ ไม่ได้มีใครให้มากไปกว่าใคร ซึ่งเป็นรักที่คุณเฝ้ารอนะคะ เอที่ก็ออกมาบอกว่าได้เจอ ทีนี้มันเหมือนกับบางท่านก็ได้เจอแล้วล่ะ มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะ สักมีนาคมปีหน้าก็อาจจะรักสุขงอม แล้วก็มีข่าวดีสำหรับบางท่านก็เป็นไปได้นะ Magician คนคนนี้เก่งฉลาดในเรื่องของการทำงาน ฉลาดรอบรู้ทุกทิศทาง อาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านครูอาจารย์นักกฎหมายนักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการ นี่ Magician ออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขา Benefit คือภาวนาขอให้ได้เจอกันและกัน อาจเป็นคนที่คุณรู้สึกดี ภาวนาขอให้ได้เจอกันอีกครั้งก็ได้ หรือเป็นรักครั้งใหม่แบบที่คุณอ่ะขอเลยนะ ขอเจอคนแบบนี้เขาก็ขอเลย ขอผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้แหละ และคุณทั้งคู่ได้พบเจอกัน อาจจะเป็นไปได้ว่ารู้สึกรู้สึกดีตั้งแต่แรกเป็นรักแรกพบสำหรับบางท่าน คือรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าอืมคนนี้เหมือนใช่อ่ะ ไม่ใช่คำว่าเหมือนดีกว่า ใช่อ่ะ ใช่ไปทุกอย่างอะไรประมาณนี้ ให้ค่อยๆใช้เวลากันไป แต่คนคนนี้คุณจะได้เจอจากการเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เช่น เปลี่ยนที่เรียน เปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือว่ามีเหตุที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ หรือมีเหตุที่เขาจะต้องเดินทางมาทำธุรกิจที่เมืองไทยแล้วก็ได้เจอกันนะ เป็นรักต่างแดนอาจจะเป็นคนไทยอยู่ต่างถิ่น หรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะ ถ้าชาวต่างชาติก็ประมาณผมทองตาฟ้านะประมาณนี้เพราะ The Sun ขึ้น นะเอเชียมาบอกว่า The Sun คนคนนี้จะเป็นรักแบบที่เปลี่ยนไปจากเดิม ไม่เหมือนเลยจากที่เคยเป็นมา ไม่มีน้ำตา ไม่มีผิดหวัง ไม่มีต้องรอคอย ไม่มีต้องทุ่มเทให้เป็นฝ่ายเดียว จะมีก็แต่รักที่เท่าเทียม เข้าอกเข้าใจ เรียนรู้นะคะ แล้วก็เติมเต็มกันและกันอยู่เสมอนะ ทีนี้ Energy ขึ้นมาเป็น Devil อาจจะเป็นชาวราศีมังกรด้วยก็เป็นไปได้ มันจะเปลี่ยนผ่าน คุณอาจคุณทั้งคู่นะอาจจะพบเจอ Toxic Drama Relationship มาก่อน แต่คนคนนี้จะมาเปลี่ยนผ่านให้ทุกอย่างมันเคลื่อนตัวเป็นไปทิศทางที่ตรงกันข้ามจากที่คุณเคยเป็นมา ทีนี้ Devil พร้อม Love ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่มีความรักความหลงใหลในกันและกันด้วย คือพอใจไปหมดอ่ะ ใช่บุคลิกอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยชัดเลยประมาณนี้นะ <laughs> ว่าตรงสเปคตรงใจเหลือเกินนะ รักครั้งนี้ก็มี Commitment Queen of Swords นะคะ เป็นรักที่จะต้องอาศัยการสื่อสารให้ลงตัวให้ชัดเจน คนคนนี้ชอบการสื่อสารที่ชัดเจนนะผู้อ่านมองดูถ้าการสื่อสารชัดเจน การพูดคุยนะ เปิดอกเปิดใจเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ทุกอย่างมันจะลงตัวนะ แต่อย่างที่ผู้อ่านบอกอ่ะอาจจะต้องค่อยๆใช้เวลาเรียนรู้เพราะ energy ของเพจนะ energy ของการสื่อสารค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะเวลาที่เจอกันน่ะ แต่ขณะที่จะต้องเรียนรู้เราอาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้กันผ่านทางโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ขอให้ใช้ความอดทนนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างโฟกัสไปที่เป้าหมายในทุกๆเรื่อง และโดยเฉพาะเรื่องความรักก็ชัดเจนนะ แต่ทีนี้ฝากไว้นิดนึงว่า Energy ของคุณทั้งคู่ strong และมั่นคงนะคะสำคัญคือการสื่อสาร คนคนนี้ชอบการเปิดเผยก็เปิดเผย เราไม่ต้องเล่นเกมกับคนที่เขาไม่อยากเล่นเกม สลับกันเขาก็ไม่ใช่คนที่ชอบเล่นเกมยาก คือชัดเจน เคลียร์ สบายใจตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มี toxic ไม่มีดราม่านะ ไม่มีซ่อนเร้น ไม่มี third party ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่นี้รักนี้ออกมาบอกว่ารักนี้ต้องรอคอย ใช้เวลาในการเรียนรู้กันค่อนข้างนานสำหรับคุณและเขานะ หรือบางท่านได้เจอแล้วแหละ แต่รอคอยให้ได้พบเจอกัน เอจี้ของการรอคอย การพบเจอ การเดินทางได้เจอเจอกันมันเหมือนต้องหยุดชะงักไป ก็นับจากนี้ไปจนถึงเดือนสิงหาคม อาจจะมีข่าวดี ได้นัดหมายกันอีกครั้ง ได้เดินทางมาเจอเจอกัน สมดังใจหมายนะ งานนี้ดีใจด้วยจริงๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำ Future Love กันหน่อยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ อนาคตความรัก สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ ขอคำแนะนำค่ะเกี่ยวกับ Future Love ของคุณ ราศีกุมนะคะ ไหนขอดูหน่อย เอาละ Higher Power อู้ Deep Knowing Building Block โอเค ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างชัดเจน ได้เจอรักแบบที่เรียกได้ว่า มาเต็มอะเต็มทั้งความรู้สึก อ๋อ energy ของ higher power มันคือ Ace of Cups อะรักที่เต็มไปด้วยความรัก รักที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่พร้อมที่จะอยากจะให้คนที่รักมีความสุขนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนจะได้เจอคนที่เขาพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคุณจริงๆนะ energy soulmate connection เห็นไหมคะ มีใบหน้า angel ซ้อนใบหน้า angel อีกทีหนึ่งนะ คุณทั้งคู่สื่อถึงกันเสมอแหละ เขารู้สึกยังไง คุณก็รู้ คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น อาจจะมาเร็วกว่าที่คิดหรือบางท่านอาจจะได้เจอแล้วนะ ก็ขอให้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่า deep knowing คุณทั้งคู่นะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอกอะเวลาที่เรียนรู้ดูใจกันเนี่ย ถ้าเกิดเปิดเผย ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก มันจะทำให้ความรักครั้งนี้มันยิ่งผูกพันกันลึกซึ้งในเรื่องของความรู้สึกทางใจมากยิ่งขึ้น แล้วมันจะพัฒนาไปเป็นรักที่มั่นคงถึงขั้นแต่งงานสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันได้นะคะ Energy อยู่ใกล้ๆกันตลอด แล้วก็รู้สึกถึงกันสื่อถึงกันอยู่เสมอ ในท้ายที่สุด Energy ออกบอกว่ามันคือการก่อร่างสร้างความรักให้มั่นคงนะ The Tower ขึ้นสองครั้ง หมายความว่า <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> เวลาที่คุณเจอคนคนนี้ <coughs> เหมือนเคยเจอมาก่อนสำหรับบางท่าน พอเวลาที่เจอคุณจะต้องใช้เวลาในการค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์แบบ step by step แม้ว่าจะเป็นรักที่มั่นคงยังไงก็ตามทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าบางท่านมีความเป็นไปได้ว่าอาจมีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐาน การปลูกร่างสร้างอนาคตที่จะต้องอยู่ต่างถิ่นต่างที่ด้วยสำหรับบางท่านก็เป็นช่วงที่ก่อร่างสร้างความรัก แล้วก็อาจจะพัฒนาไปจนถึงขั้นก่อร่างสร้างอนาคต ขออภัยสำหรับเสียงนะ ช่วงนี้ผู้อ่านทำงานค่อนข้างเยอะ เสียงอาจจะแห้งน่ะนะ ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณ เอาล่ะ ข้อความออกมาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณค่ะนะ Energy ออกมาบอกว่าคุณต้องการสิ่งไหน คุณกำลังจะได้รับ หรือในเวลานี้ได้รับแล้วล่ะ อาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง ขอให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดนะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ Energy ออกมาบอกว่าอย่าหยุดที่พยายามมองหาสิ่งต่างๆจากภายนอก มองหาสิ่งต่างๆจากภายใน รักที่เข้าอกเข้าใจมันจะต้องเริ่มจากตัวคุณก่อน ตัวคุณเข้าอกเข้าใจความรู้สึกคุณดีแล้ว พอเวลาที่คุณได้เจอกับคนคนนี้ มันจะ perfect มากในการสื่อสาร เพราะ energy ของการสื่อสารเยอะมากๆ You have got time คุณทั้งคู่มีเวลาค่ะ คุณมีเวลาสำหรับความรัก มีเวลาสำหรับปลูกต้นรัก มีเวลาที่จะทำให้ความรักเติบโต และเวลานั้นจะทำให้ความรักเข้มแข็งชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ You have so much to look forward to the universe คุณมีเวลามากมายเหลือเฟือ และจักรวาลก็มีเวลาให้มากมายเหลือเฟืออย่างเต็มที่ ที่คุณจะได้เรียนรู้กับรักครั้งนี้ที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งเป็นรักที่เต็มไปด้วยความสำเร็จด้วยต้องบอกว่าแบบนั้นนะ เอาละไหนเรามาดูข้อความจากความรักกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เอาละค่ะ Wow the universe has my back ข้อความจากความรักออกมาบอกว่าจักรวาลจะส่งมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควร บางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยสูญเสียไป ความเจ็บปวด น้ำตา ความเสียใจ Universe จะมอบให้กลับมาเป็นความรักที่มั่นคง รักแท้คู่แท้ที่ชัดเจน รักที่จะอยู่ด้วยกับคุณไปจนตลอดชีวิต เอาล่ะค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าเขาภาวนาถึงคุณเสมอ ในที่ที่มืดมนที่สุดเขาปรารถนาที่จะเห็นแสงสว่างในนั้น เขาหวังว่าเขาจะได้พบเจอคุณ ได้เห็นหนทางที่จะได้นำพาคุณทั้งคู่มาพบเธอค่ะ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณ Universe นี่คือสิ่งที่เขาทำและหวังว่าคุณจะทำเช่นเดียวกัน การ gratitude การขอบคุณนะคะ จะทำให้ดวงตาของคุณเปิดออก หัวใจของคุณเปิดรับความรู้สึกรักทั้งหมดที่คุณได้รับในเวลานี้ และรักที่ดีที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ซึ่งก็คือเขาหรือเธอคนนั้นนั่นเอง เต็มไปด้วย deep love นะ อารมณ์ความรักที่ลึกซึ้งจริงๆนะ ขอให้คุณทั้งคู่ได้พบกันค่ะ ราศีกุมภ์ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ